ดีค่ะ ไทยอีสานศรีสะเกษฟินแลนด์ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเปิดกระปุกออมสินนะคะ ไปเก็บผลไม้ป่าจะเอาไปใส่ธนาคารเอาไว้นะคะ ก็ดิฉันก็เก็บเอาไว้เนาะอนาคตข้างหน้าเราก็ชรานะคะ ดิฉันก็ ฝากเก็บธนาคารนะคะ เก็บผลไม้ ก็ เงินที่เก็บผลไม้ เราก็ยังเก็บไม่เสร็จนะคะ มีผลไม้ป่ายังเก็บไม่ ยังขายอีกนะคะ ผลไม้ป่าที่ลูกแดงนะคะ ลูกไอ้ปัวลูกกะภาษาฟินแลนด์นะคะ ปัวลูกกะลูกแดงนะคะ แล้วก็ไอ้การปาโลลูก แดงในแม่น้ำนะคะ ที่ว่าตามมอส ที่ ตามน้ำนะคะ ก็เห็ดเราก็เก็บขายนะคะดิฉันเมื่อวานนี้ก็ไปเก็บเห็ดแต่ว่ามันแห้งนะคะ อะไรที่เป็นเงินดิฉันเก็บขายหมดนะคะ เพราะดิฉันชอบค้าขายอยู่แล้ว เพราะว่าดิฉันอยู่เมืองไทยแต่ก่อนก็ขายต้นไม้ขายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบค้าขาย ขายผักขายอะไรเงี้ย เพราะมันได้ เงิน ได้จับเงินเร็วนะคะ ไม่เหมือนไปทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูนะคะว่าดิฉัน60ถังนะคะ60ถัง61ถังนะคะ ดิฉันไม่ขอบอกนะคะราคาเอ้ยได้เงินเท่าไหร่นะ ดิฉันก็จะเอาไปใส่ธนาคารก่อนลูกแดงนะคะ เพราะว่าแฟนดิฉันว่า ได้ เก็บเอาไว้เผื่ออนาคตข้างหน้านะคะ เผื่อเขาเป็นอะไรไปเธอไม่มีใครดูแลเธออะไรเงี้ย เราต้อง ดูแลตัวเรานะคะ ไม่ใช่ ไม่มีเงินวิ่งไปยืมเงินคนนู้นคนนี้นะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็ต้องเก็บเงินไว้ธนาคารอะไรเงี้ย อนาคตข้างหน้านะคะ ดิฉันก็มี สามีที่ดีนะคะ แนะนำดีนะคะ รู้จักเก็บเงินนะคะ ดิฉันได้สามีแก่ไม่ใช่ดิฉัน จะ หลอกลวงเขาอะไรหรืออะไรเงี้ยนะคะ ไม่เคยขอเงินนะคะ มีแต่เขาให้อะไรเงี้ย แล้วแต่เขาจะให้อะไรเงี้ย เขาก็บอกแนะนำว่า เก็บเงินอะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็อยู่กับ สามีดิฉันก็ดีมากเลยนะคะ ก็ มาดูนะคะว่า ดิฉันเก็บไป เก็บลูกดำนะคะบลูเบอรี่ ก็มีนี่นะคะ นี่ อะไรเอ่ย ช้างนะคะเนี่ย ก็คิดดูว่า61ถังนะคะ60คูณกับ55เอาเองนะคะว่าก็ได้เท่าไหร่นะคะ ดิฉันก็ไม่บอก มาเปิดดูใต้ท้องช้างก่อน ความขยันของดิฉันนะคะเนี่ยไม่ได้เงินไม่ได้หลอกลวงเขาชาวบ้านเขานะคะ หรืออะไรเนี่ยคือความขยันล้วนๆนะคะเก็บผลไม้อดทน สู้และอดทนประหยัด เรากินอะไรที่เราจะควรกินนะคะดิฉันก็ ถ้าเก็บผลไม้หมดแล้วก็ประมาณ ทุกปีดิฉันก็จะช่วยคนเป็นมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งโรงพยาบาลใหญ่นะคะ100 เอโร บางทีก็50 เอโรอะไรเงี้ยก็ทำไป ทำบุญทำทานไปนะคะ ขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ มืดหน่อย แฟนบอกให้เอาเงินไปใส่ธนาคารนะคะ อันนี้เงินที่ความขยันนะคะเราไม่ได้ไปโกงไปเกมหลอกใครยืมใครนะคะนี่แหละความขยันอดทน เราต้องเห็นเงินนะคะ เงินเก็บผลไม้ป่านะคะเนี่ย ทุกปีดิฉันก็สะสมไปธนาคาร เราไม่ต้องไปขอยืมใครนะคะไม่ใช่บางคนโอ้โห ยืมยืมยืมไม่รู้จะทำมาหากินทำตัวแบบไร้คุณค่านะคะกลัวแดดกลัวดำอะไรเงี้ยอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ถ้าคุณขยันนะช่วงหน้าร้อนคุณก็ได้เงินเยอะอย่างนี้นะคะ เราต้องไม่อายด้วยที่จะทำกินกับฝรั่งนะคะ บางทีก็กลัวฝรั่ง เราจะค้าขายยังไงกับฝรั่งนะคะเราก็ต้องมีบางทีเราให้ผักให้อะไรเงี้ยเขาบอกอุ้ยมีน้ำใจ เขาก็สั่งเราอีกนะคะ สั่งผลไม้สั่งอะไร ฉันมีเห็ดขายนะ ฉันมี ผลไม้ขายอะไรเงี้ย นี่กระตังเหรียญไม่เอาออกนะคะ ก็นี่นะคะ ความขยันของดิฉันนะคะ นี่จะเอาไปใส่ธนาคารไม่บอกนะคะ61ถังคูณ55เอานะคะเอลโลนะคะเนี่ย วันนี้แฟนบอกให้ไปเอาใส่ธนาคารเอาไว้ ดิฉันก็ไม่กินไม่เที่ยวนะคะ สมัยก่อนตอนเด็กก็กินเที่ยวเหมือนกันนะคะไม่รู้จะใช้เงินนะคะแต่ดิฉันมาคิดดูว่า ถ้าเราเก็บเงินถ้าเรามีสามีที่ดีแนะนำเราดี หรือเราไม่อวดร่ำอวดรวยอย่างเงี้ยนะเราขยันเองนะคะดิฉันไม่ใช่มาเอาเงินมาอวดนะคะดิฉันพูดว่าผลไม้เก็บผลไม้ได้ตังค์จริงๆนะคะ คือได้นะคะ เราก็เหลือลูกแดงนะคะ มีออเดอร์มา50ถังดิฉันก็รอเผื่อจะได้60ถังอะไรเงี้ยแต่ลูกแดงเก็บง่ายมากนะคะ ดิฉันได้ราคาดีอยู่เพราะว่าดิฉันมีลูกค้าเก่าๆนะคะขายมา10 ปีแล้วนะคะ ก็เลย นี่แหละค่ะ นี่แหละความขยัน โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ